Hello Hello สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งประโยคภาษาอังกฤษ แต่งประโยคคำถามนะคะ ง่ายๆนะคะ โดยครูจะนำคำศัพท์ที่พวกเราคุ้นเคยกลับมาใช้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า what W H A T what แปลว่า อะไรนะคะอ่ะเราจะมาดูคำศัพท์คำแรกกัน เราจะได้อะไรมาเอ่ยคำแรกคือมาแล้วช้าง elephant เราจะถามว่า what is this แปลว่า นี่คืออะไรจำไว้ทั้งประโยคเลยนะคะ เราจะตอบสั้นๆว่า ตอบสั้นๆว่า elephant ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคำพูดกันเฉยๆ หรือจะพูดเป็นประโยคว่า it is an elephant ก็ได้เช่นกันค่ะ มาดูคำศัพท์คำต่อไปเราได้ fish ปลามา What is this เช่นเคยตอบสั้นๆ fish หรือจะตอบเป็นประโยคว่า it is a fish ก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคคำต่อไปวันนี้ถามให้ได้นะคะคำต่อไปเสือค่ะ tiger ถามเช่นเคย What is this ตอบว่า tiger ตอบเต็มๆเป็นประโยคว่า It is a tiger มาดูคำต่อไปเลย ต่อไป cat มาแล้วค่ะแมวนะคะ ถามเช่นเคย What is this ตอบสั้นๆว่า cat หรือจะตอบยาวๆว่า It is a cat ดูคำต่อไปจ้องเลยนะคะ ลิงมาแล้ว monkey ถามเช่นเคย What is this ตอบสั้นๆ monkey หรือจะตอบเต็มๆว่า It is a monkey คำต่อไปกำลังจะมาอ้าวหมามา horse ถามเหมือนเดิม What is this ตอบเลย ตอบว่าอาฮ่า a horse เห็นไหมคะ ใส่ a ด้วยก็ได้ ตอบเต็มๆว่า It is a horse มาดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปอะไรมาอะไรมา snake มางู ถามเหมือนเดิมว่า what is this ตอบว่า สั้นๆ S N A K E snake นะคะ หรือจะตอบยาวๆว่า It is a snake เยี่ยมค่ะมาดูคำต่อไปกันคำต่อไปเราได้ไก่มา chicken นะคะ ถามเหมือนเดิม What is this ตอบว่า อะ cock ก็ได้นะคะ ไก่ตัวผู้ หรือเราจะตอบว่า chicken ก็ได้เช่นกันนะคะอ้าว ตอบยาวๆว่า It is a chicken ค่ะ เป็นไงมั้งคะ มาดู ต่อไปมีอะไรไหมเอ่ย จะมาบอกว่า it มันแปลว่ามันนะคะ ในที่นี้ใช้แทนสัตว์ที่เป็นคำศัพท์ที่ครูให้นะเนาะอ้าว What is this มาดูประโยคนี้ เวลาประโยคที่ถามด้วย what นะคะ มันจะแปลหลังไปหน้านะคะ เป็นยังไงมั่งคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วเราค่อยไปเจอกันอีกทีคลิปหน้า โอเคนะคะ So bye bye, see you next time.